คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ
มีบ้านแล้วอ่ะเรามีสิทธิ์ที่จะโดนไล่ออกจากบ้านหรือเปล่าทำไมนช.หรือ ผู้ต้องขังเนี่ยถึงโดนบ้านตัวเองเนี่ยไล่ออกจากบ้านประดามเลยโหบ้านตัวเองยังลักขโมยอ่ะ นี่จิตใจมันทำด้วยอะไรเนี่ยฮะคุณวรนุชอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะอันเนี้ยอเปหินะครับไล่ออกจากบ้าน สวัสดีครับผมเอส ร่มเกล้านะครับวันนี้เราจะมา ฟัง EP ข้างในเนี่ยนช.นักโทษเนี่ย เข้าไปอยู่เมื่อเรามีบ้านไปแล้ว EP แล้วรับคนใหม่ ในเมื่อเราเข้าไปอยู่ในบ้านใหญ่หรือว่ามีบ้านแล้วอ่ะเรามีสิทธิ์ที่จะโดนไล่ออกจากบ้านหรือเปล่านะครับ EP นี้จะมาตอบให้นะครับว่ามีแน่นอนนะครับ ทำไมนช.หรือ ผู้ต้องขังเนี่ยถึงโดนบ้านตัวเองเนี่ยไล่ออกจากบ้านนะครับเหตุผลหรือว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้างเรามารับฟังกันเลยนะครับ หนึ่งนะครับ ชอบเล่นการพนันนะครับเดือดร้อนคนในบ้านนะครับคนในบ้านก็ไม่ชอบเพราะว่าอะไร เล่นการพนันเนี่ยนะครับก็คือ มันข้างในมีการพนันอะไรเล่นบ้างเดี๋ยวเราจะมาเท้าความให้ฟังก่อนข้างในก็จะมีตะกร้อนะครับตะกร้อเนี่ย มันเป็นกีฬา ทุกอย่างของข้างในเนี่ยคือเล่นพนันได้หมดเลยแม้กระทั่ง เล่นว่าวันนี้ฝนตกไม่ตกตกกี่โมงนะครับ เขาก็จะนั่งดูมดกันนะครับมันจ้องดูมดเลยนะถ้ามดมันวิ่งเข้ารูเนี่ยแสดงว่าวันนี้ฝนตกมันดูกันอย่างนี้เลยนะครับ แม้กระทั่งจับจิ้งหรีดมา เล่นร้องดี <laughs> ร้องดัง แม้กระทั่งเปิดทีวีขึ้นมาเนี่ยผู้หญิงผู้ชายพูดก่อนเห็นไหมเวลาทีวีเปิดปุ๊บมันจะมี ขึ้นมาเปิดปุ๊บเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับอันนี้เขาก็เล่นกันนะครับ อย่างตะกร้อเล่นกันก็รู้อยู่แล้วว่าแพ้ก็เสียตังค์แต่ข้างในก็จะเล่นแต่ว่าเม็ดต่อเม็ดนะครับว่าอย่างคนนี้เสิร์ฟเม็ดนี้ได้ ถ้าได้ก็ได้ตังค์ถ้าไม่ได้ก็เสียตังค์ได้ไม่ได้เขาเรียก ใครเสิร์ฟแบบอ้าวไอคนนี้เสิร์ฟได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ถ้าเสิร์ฟไปได้แต้มก็ได้ตังค์เขาเล่นกันเม็ดต่อเม็ดเลยนะครับข้างในคือการพนันมีทุกอย่างแม้กระทั่งจับไม้สั้นไม้ยาวทอยเส้นนะครับ ไพ่ไฮโลแอบเล่นได้หมดนะครับนี่แหละคือที่มาของคำว่าเป็นหนี้แล้วไม่จ่ายนะครับเป็นหนี้เรื้อรังไปกู้มาดินพอกหางหมูกู้เจ้านี้มาจ่ายเจ้านี้กู้เจ้านู้นไปจ่ายเจ้านู้น หนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคนในบ้านก็ไม่ชอบอันนี้คือเหตุผลหลักเลยนะครับที่โดนไล่ออกจากบ้านคือเล่นการพนันอย่าไปเล่นนะครับ ผมไม่ได้บอก <laughs> คนไม่ได้แบบบอกให้เข้าไปในคุกนะคือเรามาเล่าเท้าความไปฟังครับเล่าให้ฟัง สองลักขโมยนี่ลักขโมยนี่ข้างในแอนตี้มาก คุณจะโดนคดีลักทรัพย์ไปปล้นชิงวิ่งราวหรือคนจะโดนคุณอ่ะจะโดนคดีลักทรัพย์เข้าไปก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณไปลักซ้ำข้างในเนี่ยเขาเรียกเลวเลวยันเล็บนะครับเลวเลวยันเล็บเนี่ยโอ้โหมึงชั้นเลวเลยว่ะโอ้โหมึงไม่มีชั้นเลยมึงอยู่ชั้นเลวอ่ะมึงรักข้างนอกไม่พอข้างในโจรยังรักของโจรอีกคือเลวยันเล็บนะครับเรียกนะอันนี้คือเขาไม่ชอบเลยนะครับอันนี้อาจจะโดนเขาเรียกว่าลงขันประชาทัณฑ์ได้เลยนะครับขโมยงัดตู้ล็อกเกอร์เขา ยิ่งไปงัดต่างบ้านนะครับมีเรื่องระหว่างบ้านเลยนะครับยิ่งงัดบ้านตัวเองโหเขาก็จะโดนประณามเลยโหบ้านตัวเองยังลักขโมยอ่ะ นี่จิตใจมันทำด้วยอะไรเนี่ยฮะคุณวรนุชอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะอันเนี้ยอเปหินะครับไล่ออกจากบ้านสามนะครับ เห็นแก่ตัวเกินไปนะครับเห็นแก่ตัวเกินไปในบ้านรับไม่ได้เป็นที่น่ารังเกียจในบ้านหลายๆคนไม่ยอมรับไม่ช่วยเหลือในบ้านนะครับในบ้านรังเกียจนี่คืออยู่ยากเลยนะครับถ้าในบ้านรังเกียจเนี่ยนะฮะเห็นแก่ตัว แอบแดกคนเดียวแอบทานคนเดียวแปลให้เลย <laughs> สำหรับคนที่ คนละเวลนะครับแอบกินแอบแดกแอบแดกนี่คือใช้ข้างในนะแอบแดกนี่คือเป็นคำเฮ้ยมึงแอบแดกคนเดียวไอ้เหี้ยไอ้เดือนเพื่อนยังมีมึงไม่แบ่งปันกูเลยอะไรเงี้ยอันนี้คือเห็นแก่ตัวเวลาได้นู่นได้นี่มาก็แอบก็ซุ่มนะครับ เดินเดินเดินตีนแตกแตกปากมันเดินคนเดียวเลยอันนี้เขาก็ไม่ชอบเป็นบ่อยๆเสื้อผ้าเวลาได้มา ใส่คนเดียวยืมใส่ก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ทั้งที่อยู่บ้านเดียวกันเขาก็ไม่ชอบนะครับอยู่บ้านเดียวกันก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีนิดมีหน่อยก็กินด้วยกันนะครับ สามผ่านไปมาสี่ทะเลาะวิวาทกันเองชอบซื้อเรื่องในบ้านชอบซื้อเรื่องในบ้านคืออะไรหาเรื่องในบ้านนี่แหละชอบแกล้งชอบบูลลี่ชอบเหมือนคนแบบว่า ยิ่งเขาอ่อนแอก็ยิ่งแกล้ง แกล้งไปแกล้งมาจนเป็นเรื่องปกติ แกล้งเกินธงแกล้ง เกินขอบเขตนะครับก็เหมือนกับที่คุณแบงค์เลสเตอร์ที่มีปัญหานะครับก็คือเหมือนเริ่มจากการแกล้งกันแกล้งกันเสร็จปุ๊บอ่ะยอมเสร็จก็แกล้งต่อ แกล้งเสร็จก็ยอมอีกยอมอีกก็แกล้งต่อจนมันเป็นเรื่องปกตินี่นะครับในบ้านพอนานๆไปในบ้านไม่ชอบเหมือนกันนะครับอันนี้ก็โดนไปเห็นกันไปมึงแยกไปอยู่กับมึงเองเลยถ้ามึงนิสัยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่เหลือในบ้านเลยทำตัวเป็นใหญ่ แกล้งเสร็จไม่พอทำตัวเป็นขาใหญ่เป็นใหญ่มี power ไอ้เหี้ยมึงจะมาเก่งอะไรกับบ้านตัวเองอ่ะข้างในอันนี้เขาพูดข้างในนะเขาอาจจะพูดเป็นประมาณนี้มึงจะมาเกเรทำไมกับพี่น้องตัวเองทำไมไม่ไปเกเรคนอื่นหรือว่า ไปรังแกคนอื่นอยู่ด้วยกันแค่นี้ไม่รักกันอะไรจะไปรักใครมึงก็มาแกล้งตัวเองมึงเก่งแต่ในบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะมีคำพูดพวกนี้เกิดขึ้นมาแล้วครับ ห้าเนี่ยสำคัญเลย สำคัญยังไงเอาโดยสมัครใจ ออกโดยสมัครใจอาจจะไปเจอ ถูกชะตากับบ้านอื่น อาจจะขอแยกไปกินกันเองนะครับกินกันเองก็คือว่าไม่ใช่ไปปี้กันนะก็คือไปกินกันอาจจะแยกไปสองคนไปอยู่กินกันเองสองคนอะไรอย่างเงี้ย ออกไปโดยสมัครใจก็คือขอพ่อบ้านเลยพี่ผมขอแยกบ้านได้ไหมผม อาจจะมีเหตุผลผมไม่มีตังค์ผมชอบอยู่เงียบๆอะไรเงี้ยขอแยกไปอยู่กันเองหรืออาจจะแยกไปอยู่บ้านอื่นนะครับทีนี้กลับมาถามว่า แยกไปอยู่กันเองหรือไปอยู่กับบ้านอื่นอ่ะหัวเรือหรือพ่อบ้านเขาชอบไหมไม่มีใครชอบ คนในบ้านกูเองอ่ะแยกออกไปอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ชอบ ครับคุณจะแยกออกไป คุณเหตุผลแค่นี้คุณทำไมไม่อยู่ด้วยกันจะทุกข์จะสุขจะลำบาก จะดี จะอะไรมันก็ต้องอยู่ด้วยกันนะครับคนมันอยู่ด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่ด้วยกันมาแล้วตั้งแต่ต้นนะครับต้นฉบับเราอยู่ไงเราจะอยู่งั้นกัดฟันสู้ไปด้วยกันแต่ถ้าขอแยกไปเขาก็มีเหตุผลของเขาอันนี้ก็มีนะครับ พอแยกออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะให้แอดมินถามว่ามันเป็นยังไงถ้าแยกไปแล้วครับเอามาหกเลย จี้ในบ้าน จี้ในบ้านคืออะไร ในบ้านสัก หรือว่าเล่น ไพ่ในห้อง อะไรก็แล้วแต่ จี้คืออะไรเวลาเกมเจ้าหน้าที่ผมแม่งซัดหมดเลยอ๋อบ้านผมอะมีไอ้นี่เล่นไอ้นู่นเล่นจริงๆมันต้องรับคนเดียวไปเลยยิ่งรับเยอะมีคู่คดีเยอะโทษมันก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับมันก็ยิ่งโดนตีหลายคนหรือโดนทำโทษหลายคนโดนวินัยหลายคน พอโดนวินัยไปเสร็จปุ๊บตัดชั้นตัดบรรดงดเยี่ยมญาติมันก็จะโดนหลายคนในบ้านแล้วในบ้านอ่ะจากเศรษฐกิจมันดีๆไปเยี่ยมญาติมีกับข้าวกับปลากินมันก็ตกลงไปคนในบ้านก็แอนตี้นะครับอันนี้ก็คือโดนแล้วออกจากบ้านได้เหมือนกันชอบจี้ในบ้านชอบซัดโยนความผิดให้คนอื่นมึงไม่รับไปเลยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาความลับในบ้านไปเล่าให้คนอื่นฟังหรือขายคนในบ้านกันเองไปเล่าให้บ้านอื่นฟังชอบหลอกโกหกปิดป้อนก็ล่อนตอแหลไปเรื่อยนะครับอันนี้เขาก็ไม่ชอบอเปหิเหมือนกันนะครับ โดนแล้วออกจากบ้านเหมือนกันก็อยู่ที่ว่าพ่อบ้านคนนั้นอาจจะใจกว้างใจแคบแต่สัดส่วนใหญ่นะ เป็นได้แต่อย่าเป็นบ่อย ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6ครั้งที่7ครั้งที่8เขาอภัยกันอย่างนี้นะครับข้างในอ่ะเขาไม่ได้อภัยแค่1 2 3อะไรเงี้ยเขาอภัยไปเรื่อยๆอภัยกันแบบว่าเขาไม่ไหวจริงๆอเปหิออกไปเลย นี่คือข้างใน น้องตั้งหัวข้อน้องๆนะครับในช่องเขาตั้งหัวข้อว่ามีโดนไล่ออกจากบ้านไหมนี่ผมรวมมาให้ เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ แอดมินมีอะไรถามไหมครับ
คนที่ออกไปอยู่กันเองเนี่ยพี่มันจะ
ครับ
โดนกลั่นแกล้งไหมครับจากบ้านที่ใหญ่กว่า
การคนที่ไปอยู่กันเองอ่ะโดนกลั่นแกล้งไหมอันนี้โดนอยู่แล้ว ถ้าเกิดปัญหาโดนอยู่แล้วแต่ถ้าไม่เกิดปัญหาก็ไม่โดนแกล้งเพราะเขาก็จะอยู่กันแบบผู้ใหญ่อะคุกใหญ่เขาอยู่กันแบบผู้ใหญ่นะเขาจะไม่โดนแกล้งแต่ถ้าวันหนึ่งมีปัญหาก็หัวเดียวกระเทียมลีบสองคนอ่ะ มันก็โดนแกล้งง่ายเพราะหนึ่งมันไม่มี power ไงลบไปก็มีอยู่สองคนเขามีเป็นร้อยมีสองคนก็ไม่ใช่คนเหล็กมาสู้ไม่ได้ครับอันเนี้ยมีปัญหาพยายาม save ตัวเองถ้าออกไปอยู่
แล้วอย่างนี้บ้านเก่าเขาจะเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าไปพูดคุยให้ไหมครับ
บ้านเก่านี่เขาไม่เอาเลย บางคนเขาไม่เอาเลยเขาคิดว่าโหมึงทรยศบ้านตัวเอง คือ ทำไมสุขทุกข์ทำไมไม่อยู่ด้วยกันทำไมขอแยกทำไมไปอยู่กับที่อื่น ในครั้งที่เขาก็เตือนแล้วห้ามเล่นห้ามอะไรอะไรเงี้ยมันก็มีเหตุผลหลายๆอย่าง คือในบ้านเนี่ยเขาจะเตือนกันตลอดเขาจะรักกันข้างในแต่ถ้ามันไม่ไหวก็ออกไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่เอาเลยถึงเขาเอาออกไปเขาก็ร้องเฮ้ยเป็นไงเดือนมึงอะ เพื่อนไม่มีโอ้ยสัตว์ ไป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 มึงไม่ต้องมาใกล้พวกกูอะไรเงี้ยมันก็จะโดนบูลลี่ก็คือว่าจากการกระทำของเขาเองไม่ใช่
อย่างนี้ก็โดนสาปเลยคือบ้านอื่นก็ไม่รับด้วยแล้วก็
เอาบ้านอื่นก็ไม่รับเขาจะรับไปทำไมไม่ใช่แถวบ้านเขานอกจากไปถูกชะตาเขาถึงรับไปรับก็ไปก็ไปถ้าไม่ใช่สมเด็จอ่ะมันก็ไม่ได้กินนอนสบายหรอกครับ รับไปซักผ้าไปนวดขาไป เขาเรียกว่าไปทำงานอ่ะให้บ้านเองสู้มาทำงานให้บ้านตัวเองดีกว่า ถึงเราซักผ้าก็จริงแต่กูว่าซักให้คนในบ้านกูใส่ซักให้พี่น้องแถวบ้านกูใส่มันไม่เสียนะแต่ถ้าไปซักให้คนอื่นใส่หรือไปโดนเขาบีบเงี้ยมันเสียไง โอเคมีอะไรถามอีกไหมครับคำถามไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับผม ช่องเอส ร่มเกล้าก็ขอ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมา ทำครัวคนคุกแล้วก็เดี๋ยวจะมาตั้งโต๊ะเก้าอี้นะฮะ ให้มัน นั่ง ตอบคำถามให้มันสบายกว่านี้ส่วนตอนนี้ก็มาทำไปก่อนนะครับ ทำตามคำเรียกร้องนะครับจะ คือมีน้องคนหนึ่งมาเม้นต์ดีมากเลยบอกว่าจะพี่ครับ คนจะดูพี่มากพี่น้อยอ่ะไม่เป็นไรผมดูพี่อยู่เสมอนะพี่ทำให้ผม ได้สติได้ความคิดขึ้นมาว่า คนจะใช้ชีวิตยังไงเกี่ยวกับวัยรุ่นเนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะบอกน้องคนที่รับมาดูคลิปนะครับว่า หนึ่ง เราเกิดมาเป็นลูกผู้ชายอ่ะมันเป็นช้างเท้าหน้าอยู่แล้วถึงเราจะเป็นผู้หญิงอ่ะเราก็เป็นช้างเท้าหน้าได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เหมือนกันคำว่าช้างเท้าหน้าทุกวันนี้ไม่เกี่ยวแค่เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงก็ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงครอบครัวนะครับทุกคนต้องมีบ้าน มีครอบครัวที่ดีก่อนถึงจะไม่มีบ้านก็มีครอบครัวที่ดีก่อนทุกคนต้องมีความฝันแล้วถ้าน้องจะมาเกมาดื้อมามัวแต่ทำผิดอยู่เนี้ยความฝันล่ะมันก็ถึงช้าวันนี้น้องอาจจะยังไม่รู้แต่ถ้าแก่มาเมื่อไหร่อ่ะน้องจะรู้เลยว่าโอ้งานมันไม่มีรับแล้วมันก็ทำไม่ทันแล้วจะสร้างอะไรก็ไม่สร้างไม่ทัน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะสานฝันเราเราก็ต้องตั้งใจตั้งแต่เด็กตั้งใจตั้งแต่ตอนนี้ใครเริ่มก่อนประสบผลสำเร็จก่อน ใครเริ่มช้าก็ประสบผลสำเร็จช้านะครับในเราจะต้องมาลบกับโรคภัยไข้เจ็บอีกเพราะอวัยวะร่างกายเราทุกส่วนมีอายุการใช้งาน แม้กระทั่งฟันพี่ก็ข้างในก็ไม่มีแล้วครับ หมาไปแดกหมดไอ้พูดเล่น <laughs> สมัยก่อนดูดยาไง ดูดไปมันก็กัดก่อนฟันหายหมดนะก็มีแต่ข้างหน้าข้างในก็ไม่มีเนี่ยคือ อวัยวะร่างกายข้างในมันสึกหรอไม่ว่าจะเป็นตับเป็นปอด เราดื่มเหล้ามันก็เป็นตับเรากินอะไรไปโซเดียมมันก็ลงไต ทุกอย่างมีอายุการใช้งานของมัน หนึ่งเราดูแลสุขภาพเราดูแล สมองไม่ให้เราคิดมากถ้าโตขึ้นมาจะดูว่าการคิดมากอ่ะอันนี้สำคัญมากเป็นความดันนะครับ เป็นโรคหลายๆอย่างกับการคิดมากนะฮะ เราพยายาม สร้างในตอนนี้โตมาจะได้ไม่ต้องเครียดมากนะครับโอเคครับ EP นี้ก็ฝากบ้านพูลวิลล่าพัทยานะครับติดต่อมาได้เลยแล้วก็ฝากใครอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมไม่มีสปอนเซอร์ตอนนี้ ผมก็จะทำอย่างนี้แหละครับทำไปเรื่อยๆ นะครับ ฝากอยากติดต่อสปอนเซอร์มาได้แต่ผมก็จะมีโต๊ะตั้งให้นะครับจะมากจะน้อยไม่เป็นไรขอให้เป็นกำลังใจกัน EP นี้ จบแค่นี้สวัสดีปีใหม่ครับผมมีความสุขมากสวัสดีครับ
พวกกูเกเรพวกกูก็เจ็บพวกกูไม่เก๊กพวกกูไม่ต้องจะเบะพวกกูไม่เล็กพวกกูไม่เสียเวลาพวกน่ารำคาญไม่คุยกับเด็ก